ทนายตั้มโพสต์แล้วหลังแม่แตงโมกับทนายเดชาวงแตกเรื่องนี้เดาไม่ยากวงแตกเสียแล้วระหว่างแม่แตงโมกับทนายเดชาที่ล่าสุดวันที่ 26 พฤษภาคมทนายเดชาได้ประกาศถอนตัวจากการเป็นทนายแม่แตงโมเรียบร้อยโดยได้โพสต์ว่าเรียนสื่อมวลชนผมและคุณแม่แตงโมได้ตกลงกันเกี่ยวกับคดีแตงโมโดยผมขอถอนตัวจากการเป็นทนายความเนื่องจากมีความเห็นทางคดีไม่ตรงกันแต่เรายังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมล่าสุดทนายตั้มได้โพสต์แล้วหลังแม่แตงโมกับทนายเดชาวงแตกรถทัวร์ย้ายที่ไปที่อื่นได้แล้วนะครับผมคงไม่ยุ่งเกี่ยวกับคดีแตงโมอีกต่อไปนับแต่นี้ที่ผ่านมาต้องกราบขออภัยทุกคนที่เห็นไม่ตรงกับผมและล่าสุดทนายตั้มได้เคลื่อนไหวผ่านทางเพจสิทธาเบี้ยบังเกิดด้วยข้อความเป็นไปตามคาดการณ์ของผมตอนนี้แม่กับอาจารย์เดชาวงแตกแล้วนะครับและไปเข้าร่วมกับอีกกลุ่มแทนผมบอกแล้วเรื่องนี้เป็นขบวนการติดตามดูกันต่อไปว่าใครเอี่ยวใครเกี่ยวข้องกับการที่มือถือของแตงโมถูกนำไปใช้เพื่อหวังผลนอกคดีบ้างเกมนี้ดูกันไปยาวๆครับไม่ต้องรีบด่าส่วนใครที่ว่าผมไปแล้วมาขอโทษขอโพยยินดีให้อภัย 1000% ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ